มีอิทธิฤทธิ์ มีพุทธานุภาพมาก บันดาลประทานพร ลาภยศสุขสรรเสริญ ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า แบบปาฏิหาริย์ ทุกวันทุกเวลา สารีปุตโต มหาโมคคัลลายันติ อ้าวเร่งบุญบารมีเตโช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  เตโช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  เตโชเตโชเตโชปฏินังอาอาเอเอโอโอโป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 เอโอไออาต่อนี้ไปตั้งใจ ต่อจากนี้ไปตั้งใจตัดวิบากกรรมเฉพาะตัดเฉพาะวิบากกรรมในทางชั่วร้ายในทางเป็นบาปเป็นบาปประเคราะห์ บาปกรรมเคราะห์กรรมเวรกรรม